อย่าไปเชื่อนะ มาดามไปรยาบอกว่าฝรั่งประเทศแคนาดาเปหนัก ประเทศอเมริกาดูแลดี take care ดี อย่าไปเชื่อนะ มันไม่มีหรอกผู้ชายหน้าโง่ที่ไหนจะให้เงินผู้หญิงไม่เคยเจอหน้ากันพะนะไม่มีหรอกฝรั่งให้เงินพะนะ อุ้ย ยิ่งพูดยิ่งอายนะ อย่าพูด อายเขา อายเขา และฉันจะมาบอกคุณว่า เวลาที่เราได้ยินข่าวว่าคนนั้นคนนี้ได้เงินจากฝรั่งเนี่ย มันมีจริงค่ะ มันบ่แม่นตั๋ว ถ้าเราไม่เชื่อ คุณจะผูกคอตายไหม ถ้าฉันบอกว่าผู้ชายเปย์ให้ฉันโดยที่ไม่ได้เจอหน้ากันเลยหลายสิบล้าน คุณจะผูกคอตายไหมคะ ฉันขอดูหน้าคนจะผูกคอตายหน่อยค่ะ พิมพ์ พิมพ์หัวเราะมาให้ฉันคนละหนึ่งดอกค่ะ ฉันขอดูหน้าคนที่อยากผูกคอตายหน่อยค่ะ อยากบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราเห็นผู้หญิงเห็นชะนี ได้ดิบได้ดีแล้วเรารู้สึกแบบอิจฉาแล้วเรารู้สึกแบบ ฉิวเขา เรารู้สึกว่า เราก็สวยกว่ามันนะ มันมีจริงเหรอผู้ชายให้เงินผู้หญิงพะนะ อย่าเว้าอยู่เฉยๆก็ได้หรอก เธอเคยเห็นข่าวไหม เคยเห็นข่าวผู้สาว รับราชการบางอย่างบางตำแหน่งไหมที่มีเงินเดือนสูงๆแล้วก็โอนเงิน ให้ฝรั่ง ให้ผู้ชายไนจีเรียเนี่ยคุณเคยเจอข่าวนั้นไหม ดังนั้นยังมีผู้ชายแบบนั้นที่เปย์ผู้หญิงเหมือนกันมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงเปย์ผู้ชายค่ะจีจี้ก็ตายไปเลยสิคะตายไปค่ะ ตายไปเลยค่ะ วันหนึ่งเธอก็อาจจะไต่เต้าขึ้นมาอาจจะใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็จากการเรียนรู้จากฉันหรือประสบการณ์ที่เธอผ่านผู้ชายคนนั้นคนนี้แล้วก็สังเกตการมุกต่างๆแต่พยายามเปลี่ยนผัวได้ อ่อยได้มีกิ๊กได้มีแฟนได้เปลี่ยนบ่อยแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าใช้กีเปลืองเพราะกีมีวันหมดอายุค่ะ บางทีไม่ต้องจำเป็นที่ต้องรถซื้อรถพอชหรือว่าที่ดินร้อยไร่ให้เหมือนกับซื้อให้ฉันเพราะว่าฉันประสบการณ์สูง
Wow.
พวกเราเพิ่งเข้าเรียนเอาค่าเทอมไปก่อนจบ